ครับ สวัสดีครับ <coughs> วันนี้มาถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับ ที่ดินนะครับยอดทั้งหมด31ไร่3งาน61ตารางวานะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ในตำบล นะครับอยู่ในตำบลหนองสโนอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีที่ดินทั้งหมด เป็นไปโฉนดคุดแดงนะครับ31ไร่นะครับราคายกแปลงนะครับ ไร่ละ 150,000 บาทนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับเป็นถนนใกล้จะขยายสี่เลนนะครับจาก แปลงที่ดินเนี่ยประมาณ50 เมตรนะครับเนี่ยเป็นคือว่าเป็น ไฟฟ้าแรงสูงสองฝั่งถนนนะครับก็จะมีรถวิ่งผ่านอยู่ตลอดเวลานะครับที่ดินแปลงนี้นะครับ เหมาะมากเลยเหมาะกับ ทำโครงการบ้านจัดสรร หรือว่าที่พักอาศัยนะครับ ที่ดินแปลงนี้ นะครับที่ดินแปลงนี้สวยมากเลย ลักษณะแบบนี้เลยนะครับที่ดิน ก็จะมาดูที่ดินของเรานะครับอยู่ในแปลงนี้นะครับ39ไร่นะครับ31ไร่นะครับ31ไร่31ไร่3งาน61ตารางวานะครับก็จะมีเพื่อนบ้าน นะครับมีเพื่อนบ้านแน่นอนนะครับเนี่ย ที่ดินแปลงนี้ แบ่งได้นะครับ10ไร่ ไร่ละ 150,000 บาท แบ่งค่ายนะครับ10ไร่หรือจะซื้อยก แปลงก็ได้นะครับ31ไร่ เป็นที่ทำไร่ทำนานะครับด้านหน้าแปลงก็จะมี เป็นคลองน้ำฝนนะครับ เป็นที่ทิ้งน้ำ ที่ดินลักษณะ จะมีดงไม้นะครับต้นไม้ใหญ่ๆนะครับ เช่นสะเดาเต็งลังตะขาแต้ นะครับและประดู่ ลักษณะแบบนี้เลยนะครับเนี่ยลักษณะแบบนี้เลย อยู่ในตำบลหนองสโนอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับตลอดเลยเนี่ย ติดถนนใหญ่นะครับ ติดกับถนนใหญ่เลยนะครับเนี่ย ที่ดินแปลงนี้ห่างจากถนนใหญ่ประมาณ50 เมตรนะครับเนี่ยเห็นไหมมีเพื่อนบ้านนะครับเนี่ย มีเพื่อนบ้านนะครับมีเพื่อนบ้านตลอดถนนเลย ครับที่ดินเข้ามาประมาณ50 เมตรนะครับถึงที่ดิน แบ่งค่ายได้นะครับ10ไร่ หรือจะซื้อยกแปลงก็ได้นะครับ ซื้อยกแปลงก็ค่ายนะครับ ลักษณะ ทำ ข้าวนะครับทำไร่ทำนา ใบโฉนดนะครับ1 3 1 1 1 3ตัวนะครับ ทุนท่านใดจะมาดู เดินทางมาเองได้เลยนะครับ ใบโฉนด3111นะครับ ลักษณะแบบนี้ ไร่ละ150,000 บาทนะครับ เรื่องราคามาต่อรองกันหน้าแปลงนะครับ แบ่งขายได้10ไร่ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากตำบลหนองสโน หรือหนองปิงตำบลหนองปิงนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ เพียงแค่2 กิโลนะครับ ห่างจาก ตำบลหนองสโนและตำบลหนองปิงเพียงแค่2 กิโล ห่างจากอำเภอละฟันเพียงแค่ไม่เกิน10 โล นะครับ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตประมาณ 130 กิโล เดินทางมาสะดวกง่ายนะครับ มาจากทางอำเภอดอนเจดีย์ นะครับ มาจากสุพรรณบางบัวทองนะครับ มาง่ายเลย นะครับ ถ้าทุนสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ในทีมการค่าย ที่ดินเพียงแค่30ไร่นะครับ31ไร่ นะครับ31ไร่ สามงาน61ตารางวานะครับ อยู่ในตำบลหนองสโนอำเภอละฟัน จังหวัดกาญจนบุรี ที่ดินสวยมากเลยนะครับ เป็นที่ดินดำ เหมาะ ทำขุดบ่อเลี้ยงปลาทำโคกหนองนา สร้างบ้านที่พักอาศัยนะครับ อยู่ไม่ห่างจากถนนดำเท่าไหร่ โอเคนะครับ